สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านสวัสดีหลังปีใหม่เด้อค่ะเด้อเป็นจังใดอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะเมื่อบานเมื่อซองพบพ้อครอบครัว คือสิ เอ่อ โชคดีมีไส้มวนได้กินแนวกินแซ่บๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายลินกับพึ่งกลับมาทำงานพี่น้องค่ะค่ะ หลังจากพัก holiday ยิ่งยาว จนข้ามปีใหม่เนาะค่ะเนาะกะกราบขออภัยไว้หลายๆ ที่ตอบคอมเมนต์บ่ทันแล้วก็บ่ได้ไป ส่งกำลังใจพี่ๆเพื่อนๆที่เฮ็ดช่อง YouTube คือกันเนาะค่ะเนาะขออภัยไว้หลายๆมื้อนี้ยายลินก็กลับเข้าสู่โหมดปกติพี่น้องคะ วันนี้ยายลินก็สิกินข้าวไปนำเว้าไปนำพี่น้องยายลินก็ได้แนวห่อข้าวไข่ต้มกับลวกดอกบรอกโคลีพี่น้องจ๋า แนวกินยายลินก็แม่นข้าวเอ่อข้าวใบ <laughs> ข้าวใบแจ่วพี่น้องกับปลาทู ปลาทูหางหนึ่ง <laughs> ช่วงนี้ก็กลับเข้าสู่โหมดปกติแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นปีใหม่ที่หลายๆคน มีแนวคิดต่อเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ปีเก่าพี่น้องเป็นจั่งใดแน่ปีใหม่ก็หวังว่าหมวดใดที่เฮ็ดงานก็สิได้ โบนัส ใส่ช่วงปีใหม่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานโรงงาน ปีนี้ยายลิน ก็โชคดีอยู่ดอกค่ะใส่ปีใหม่ ยายลินได้อัน ได้โบนัส เป็นเงินหลายหมื่นบาทอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ยัง <laughs> เหลือแต่ชื่อ ค่ะ ปีกายนี่ได้หลายบาทเติบ ปีกายเนี่ยได้เกือบแสน เงินโบนัสยายลิน <laughs> ได้พนักงานได้ซุคนค่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่ยายลิน บ่กล้าออกไปเฮ็ดงานหม้องใหม่พี่น้อง เพราะว่า สวัสดิการ หม้องเฮ็ดงานยายลินค่อนข้างสิดี ยายลินก็เลยบ่กล้ามองหางานใหม่บ่กล้าย้ายไปอยู่หม้องใดบ่กล้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่หม้องใดพี่น้องเอ้ย ค่ะ คันไปแล้วก็บ่รู้ว่า สิมีโอกาสได้สิ่งดีๆแบบนี้อีกบ่ อยู่นี่เราก็อยู่ชินแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี่ ยายรินบ่ค่อยมีงานพิเศษเฮ็ดคือแต่เก่าพี่น้อง เงินเคยได้หลายๆก็ได้น้อย เฮ็ดงานเพิ่มแต่ว่าเงินบ่เพิ่ม นะคะ งานยายรินล้นมือแต่ว่า เงินยังคือเก่าก็หมายความว่า เมื่อก่อนเคยมีโอทีเฮ็ดเดี๋ยวนี้เจ้านายบ่ให้มีโอที ห้องว่างที่คนอื่นย้ายออกไปแล้วเมื่อก่อนมันเคยเป็นโอทีให้พนักงานเฮ็ด อ่าห้องละหนึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้เฮายายรินนี่กับอ่าหมู่ฝรั่งนี่จะต้องใช้เวลาทำงานทำงานพิเศษในชั่วโมงของตัวเองแทนที่เฮาสิได้เฮาบ่ได้เด้พี่น้องเฮ็ดงานเพิ่มแต่ว่า ค่าแรงยังคือเก่า เฮ็ดงานหลายกว่าเก่าพี่น้องจ๋า เจ้านายเพิ่นก็ฉลาด เพิ่นก็ฉลาดเพิ่นก็บ่อยากจ่ายเฮา อืมเพิ่นก็ ห้องว่างเพิ่นก็มีกฎให้เฮา ยามมื้อเช้ามาต้องไปเช็คกล่อง เบิ่งห้องว่างต้องเฮ็ดห้องว่างก่อน จั่งซี้น่ะพี่น้องค่ะ ยายรินก็ เคยได้ เฉพาะ overtime ในแต่ละเดือนเป็นเงินเป็นหมื่นๆพู้นเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่ได้จักบาท เฮ็ดงานหัวซักหัวขว่ำได้เงินเท่าเก่า ชีวิตในเมืองนอกพี่น้องเอ้ย มาอยู่ซะแท้ๆมาสัมผัสซะแท้ๆแล้วกะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราต้องปรับตัวเข้าหา ปรับตัวใส่เพื่อความอยู่รอดค่ะ ถ้าออกไปเฮ็ดหม้องใหม่ หม้องที่เงินดีกว่านี้ ยายรินก็ต้อง ย้ายบ้านย้ายช่อง หรือบ่ซั้นสถานที่ทำงาน ก็ต้องนั่งรถเมล์ไป ซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงค่ะพี่น้องคะ อย่างนั้นแล้วยายริน ก็ได้จำเป็นต้อง อยู่ หม้องที่เคยอยู่นี่ล่ะ ไปไสยากอยู่ค่ะ เพราะว่าไปหม้องอื่นก็สิ บ่มีโบนัสสิ้นปีให้ บริษัทของยายรินเฮ็ดเนี่ยเป็นของหลวงนะคะเฮ็ดงานให้หลวง อั่น โบนัสก็หัวก็ได้ปีที่สองนี่ล่ะพี่น้องแต่กี้ก็บ่ได้ดอก ก็สิได้ พี่น้องรู้อยู่บ่ว่าเฮามี union น่ะพี่น้อง ค่ะ เฮามี union คุ้มครอง union เขาบังคับ ให้ มีเงินตรงนี้ให้พนักงาน ค่ะ ยายรินก็ เป็น สมาชิกคือกัน ก็ยอมรับว่าดีอยู่พี่น้องจ๋าก็เป็นข่าวดีใส่ปีใหม่ให้ยายลินอยู่ดอกค่ะพอให้ยายลินได้หันใจ <laughs> หันใจได้แน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะบ่จนมือปานใด ค่ะก็พอได้เอามา จับจ่ายใช้สอย ธุระจำเป็น เตาแก๊สซื้อนั่นก็บ่ได้ซื้อเงินสดเด้ <laughs> ยายลินก็สิเอาเงินโบนัสเจ้าของนี่ล่ะไปจ่ายเพิ่น พี่น้อง ยายลินบ่อยากเป็นหนี้ <laughs> บาทหนึ่งก็บ่อยากเป็นเด้ อยู่แบบอดๆอยากๆก็ยอมพี่น้องว่าแต่บ่มีหนี้คันมีหนี้นี่โอ้ย จักสิไปหาไสใช้เพิ่น นอนบ่หลับพี่น้อง คันต้องยืมผู้ใดกินเด้อโอ้ยตายตายตายแท้ๆยายลินนอนบ่หลับดอก สิอยู่อดอยู่อยากสิอยู่ทุกข์อยู่ยากก็อย่าให้มีหนี้ถ่อไป สู่หาใส่ปากใส่ท้องยังยังยังพอไหวอยู่พี่น้อง คันเทิงหาใส่ปากใส่ท้องเทิงมีหนี้ติดตัวนี่โอ้โหตายแท้ๆยายลินตายคักๆจักสิหาใส่ให้เพิ่น ช่วงนี้ พี่ๆเพื่อนๆก็ ฟังคลิปเก่ายายลินไปจากสองสามคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อยายลินอัดไว้ก่อนปีใหม่ ได้จักสองสามคลิปนี่ล่ะ ยายลินบ่ทันได้มีเวลาอัดคลิปใหม่อยู่ ยุ่งยากแฮง ดีใจที่เห็นพี่ๆเพื่อนๆ เขามาคุยนำ มาส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจให้แนวคิดดีๆ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้บ่เฮ็ดหลายบ่เว้าหลายดอก <laughs> เอาแฮงไว้ถ้าเว้ามื้อใหม่เนาะค่ะเนาะขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกเม่นทุกแชร์ ทุกติดตามเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะโชคดีมีไส้ปีใหม่เข้ามาแล้วก็ให้เฮงให้ปังสุผู้สุคนทุกๆกิจการการงานการค้าเด้อค่ะเด้อเฮ็ดช่องก็ขอให้ปังๆสุผู้สุคนพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ลาไปแล้วบ๊ายบาย